พี่วันมีปัญหาเวลาเพื่อนๆถ่ายรูปให้ทุกอย่างสวยหมดยกเว้นเวลาพี่วันหันมันจะไม่มีจมูกเพื่อนก็เลยบอกว่าพี่ถึงเวลาที่พี่จะต้องไปทำเสริมจมูกแล้วนะทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นเป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจที่จะมาทำจมูก โรงพยาบาล WIH มีคุณหมอเชฏให้คำแนะนำที่ตรงมากว่าเราสมควรทำอะไรบ้างเกี่ยวกับจมูกของเรา เราควรใช้วิธีไหนที่ดีที่สุดแล้วก็สวยแล้วก็เป็นธรรมชาติ ดูไม่เป็นการโอเวอร์มากเกินไปโรงพยาบาลดูแบบมีมาตรฐานสวย จริง ๆ มันก็คือ หก ดาวเลยนะ คือเดินเข้ามาแบบงงจริง ๆ คือเดินแบบอู้โรงแรมเปล่าวะ ต้องมีลิฟต์มีพนักงานพาขึ้นมา ไม่ได้อยู่ดีๆเดินดุ่มๆเหมือนโรงพยาบาลทั่วไปที่เราก็เดินไปห้องไหนก็ได้อะไรตกใจมากคือแบบนี่เหรอโรงพยาบาล เพราะดูแล้วทันสมัยมาก แล้วยิ่งได้มาศึกษาก็ได้เห็นว่าเขาได้รับมาตรฐานระดับโลก ไอ เอส โอ กันเลยทีเดียว ยิ่งสร้างความมั่นใจให้เราตัดสินใจที่จะมาทำแต่อย่างที่บอกว่าพอได้เข้ามาสัมผัสในโรงพยาบาลจริง ๆ ดูห้องดูน้องๆพยาบาล คุณหมอก็ใจดี ก็ดูแล้วว่าเราน่าจะปลอดภัยจากการผ่าตัดค่ะ